สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
เออวันนี้มีหนึ่งคนได้รางวัลน่ะ
ะ
ใช่แล้วบอก
ใช่ค่ะอ่า <laughs>
คนที่ชายชาย shining
นึกว่าจะเป็น super shine ไม่ค่ะ shining shining
มันต้องใช้บาร์ไรกับไดบอน
diamond เท่านั้นนะคะ
เรียกได้ว่าปีนี้เขากวาดหลาย stage เลยนะ
ใช่
ว้าว
คือแบบว่าปังปังปัง
ก็ต้องขอบคุณโอกาสจากผู้ใหญ่ทุกท่านเลย ขอบคุณ Star Hunter พี่โอพี่เฟิร์สนะคะ แล้วก็ขอบคุณงาน How Award งานทรงเกียรติแห่งนี้ที่มอบรางวัลนี้ให้กับลูกแก้ว แล้วก็เอ่อลูกโลกของลูกแก้วนะคะ ที่คอยโอบกอดลูกแก้ว แล้วก็คอย support รักลูกแก้ว ในแบบที่ลูกแก้วเป็นทุกทางเลยค่ะ รักลูกโลกเหมือนกันนะคะ for you
ไม่ขอบคุณคนข้างๆหรอกค่ะเขาโอบกอดเหมือนกันนะนะ
อันแน่นอนจะบอกว่าการที่ลูกแก้วมาถึงจุดนี้ได้นะคะ ส่วนหนึ่งต้องขอขอบคุณ partner ที่น่ารักตะมุตะมิ พี่อันจาอียัง
คือเออโห
เอ อ
ไง
เป็นไงเขามาขอบคุณมันเขิน
ได้ซื้อ
ใหญ่ไหม
ขอใหญ่กว่านี้ <laughs>
เออ
หยอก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 
ไป ไปไม่เป็นเลยทีเดียว
ค่ะ
อ่าเป็นยังไงเรามาแบบให้กำลังใจทุกเวทีเลยนะอันดา
ใช่วันนี้มาให้กำลังใจด้วย
ก็ จะเรียกว่าเราก็อยู่ด้วยกันมาทุกช่วงเวลา ก็อยากจะแสดงความยินดีกับน้อง
ค่ะ ก็ ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ ที่ลูกแก้วมาถึงจุดนี้ได้ก็เพราะว่าทุกๆคนจริงๆนะคะ ดีใจมากๆเลยค่ะ
น้องเก่งมากค่ะ
อ่ะเพียงเพียงชลาลัยก็จบไปแล้วอะไร
แน่นอน
ใช่
อ
อย่างเงี้ยเมื่อไหร่มันจะมี่
แล้ว
า
โปรเจกต์อันดาลูกแก้วเนี่ย
อุ้ย
ก็ตอนนี้เราก็กำลังถ่ายทงถ่ายทำซีรงซีรีส์ตอนพิส่งพิเศษ
อืม คือคนไทยมาก
เออ
คือหนูสร้อยทุกคำ
ถ่ายธงถ่ายทำซีรงซีรีส์
ตอนพิส่งตอนพิเศษห้าตอนนี
เอา เออ ของอะไรเพียงชลาลัยเหรอ
้ ของพี่วาค่ะรักหนูได้ไหม
พี่วาก็คือพี่เกียว พี่เกียวกับน้องมะนาวกำลังจะกลับมา
ใช
come
่
แล้ว come
back come back come back
come back
back แน่นอนว่า
รอบนี้มันจะเป็นยังไง
กลับมามันต้องอย่างยิ่งใหญ่
มันก
มันต้องแซ่บซีด
็แซ่บขึ้นเผ็ดขึ้น
อืม
รอบนี้มันจะเป็นอะไรมันจะเป็นเกี๊ยวน้ำธรรมดาเหรอเกี๊ยวน้ำเย็นตาโฟเกี๊ยวน้ำต้มยำเกี๊ยวน้ำเย็นตาโฟ
คือไม่ไหวแล้วหนูอยาก spoil มาก
ใช่ คือ
สักหนึ่ง
ตั้งแต่แรกเลย
จะเป็นอะไร
เป็นไร
เกี๊ยวน้ำต้มยำเลยเหรอ
คือเปิดมาคิวแรกก็คือ อึ้ง
คือโดนมะนาวสาด
จบก็จีจาน
เออ เอออันนี้ไม่ต้องเป็นเกี๊ยวน้ำต้มยำแล้วล่ะ
จีดจาด น้ำต้มยำซูซีซัดประมาณนี้ค่ะแต่ว่าอยากให้แฟนๆทุกคนติดตามเพราะว่าพวกเราตั้งใจทำมากนะคะแล้วพี่ๆทุกคนทีมงานทุกคน
ใช่อ่ะ เอ อ ใช่ค่ะ อืม
แล้วบอกเลยว่า
ตั้งใจทำหมดเลย ก็
อลังการ
แล้วก็นอกจากนี้พวกเรายังจะมีพงมีเพลง
อืม
คือหนูเลิกสร้อยก่อน มีเพลงนะคะ ที่เป็นของอันดาแล้วก็ลูกแก้ว แล้วก็เป็นเพลงคู่ของพวกเรา
ขอโทษแทนพี่อันดาเลยนะ
ขอโทษแทนตัวเองด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ตอนนี้เรามีทั้งโปรเจกต์พิเศษมี เอ่อเพลงด้วยแล้วก็เราก็มีแฟนมีตไปที่ประเทศจีน
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วก็หลาย ๆที่เลยค่ะ
นี่ใช่
อืม
ตอนนี้แบบปลายสุดท้ายที่เราเมื่อไหร่จะสิ้นสุดของแฟนมีต
อุ๊ยที่หนูรู้มา
อุ้ย
ยังไม่ยัง
จะ
infinity อยู่อีกเหรอ
คือ
ยังเราต้องไปให้ครบทุกประเทศทั่วโลก
ทั่วโลกเลยแล้วกันค่ะยังไม่มีประเทศ
เอ้ยกลับมาหาแฟนไทยบ้าง
อื
โอ้ยคิดถึงเหรอคะ
เอ้ยคิดถึงตอนนี้คิดถึง
ม
เอ้ย
โอ้ เราก็จริงๆแฟนๆก็อยู่ในใจของพวกเราอยู่แล้วค่ะ ถึงแบบว่าอาจจะไม่ได้เจอกันทุกวัน แต่ก็
คิดถึงเสมอนะ
เจอทุกช่วงเวลา อืมค่ะ
เรียกได้ว่าตอนนี้เจ็ดวันคือทำงานเจ็ดวันเลยหรือเปล่า
โอ
ถู้ก
แต่ว่ายังได้อีกค่ะ
เอาอีกเหรอ
เออ
<laughs>
เอาอีกค่ะ
เอาอีกเหรอตอนนี้มันถ่ายซีรีส์อยู่แล้วเอาเอาอีกเหรอ
ยังได้อยู่ค่ะ <laughs> ก็การที่เราสร้างผลงานมันทำให้เราแบบว่าเติบโตขึ้นแล้วก็สร้างผลงานให้แฟนๆได้ดูด้วย
อืม ใช่ก็เหมือน
คือเราก็มีความสุขแฟนๆก็มีความสุข
ให้เราได้มีโอกาสได้เจอแฟนๆมาก
อ่ะ
ใช่ค่ะ
ปลายปีนี้ลูกสาวลูกเขยพี่จะมีอะไรให้ดูบ้าง
อืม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 
ลูกสาวลูกเขยเอ้ยรับป่ะล่ะรับรับป่ะเออมีอะไรให้ดูบ้างลูกสาว
อุ้ยอะไรนะ
ใครลูกเคย
บอกไปสิ
ค่ะ
นอกจากห้าอี
อุ้ย
พี แล้วอ่ะ
แม่
แม่ยายแม่ยายอยากดูอะไรคะ
ก็ไม่ไม่อยู่ไทยเลยไม่ได้เจอเลย
โอ้ย
อืมเขาคิดถึงเราแน่
ใช่หนูว่าแม่ยายคิดถึงหนูแล้วล่ะ
ๆ คือยอมรับแล้วเหรอว่าเป็นลูกเขยใด
เอา เอาวะเอาเว้ยลูกเขยกองยาวตะละระจบ
เออ
ๆก็มีโปรเจกต์มากมายค่ะอยากให้แฟนๆทุกคนรอติดตามใช่
ก็ ใช่ค่ะรอติดตามดีกว่า
เออก็แบบอ่ะแล้วเพลงล่ะเพลงคู่มันจะเป็นยังไง
อืม
มันก็รักที่มันแปลว่ารัก
เอ็ม วี กำลังจะออกภายในเดือน
เดือนนี
มีกำหนดไหม
้
นี้
อ่ะ
ค่ะมีมีไทำลายแล้วค่ะเป็นปล่อยเพลงหนูแล้วก็ปล่อยเพลงน้องแล้วก็ปล่อยเพลงคู่ค่ะ
ใช่ค่ะ อืม เรียกได้ว่าเดือนนี้แฟนๆก็จะได้
อันดาลูกแก้วสุด
จุก ทั้งเดือนเลย สามเพลงในหนึ่งเดือน
สามเพลงจุกจุก
ๆจุก
ใช่พร้อมเอ็มวี
มีปล่อยเพลงก็ต้องมีโปรโมทป่ะ
อ๋อก็อยากไปโปรโมทจะมีคนไปหาไหมอะให้เราไปไหมอ่ะ
อืม อ่าก็ตอนนี้ ตอนนี้เราก็รอเล่น challenge กับทุกๆคนอยู่
ทุก
อุ้ยอย่างนี้มีท่าเต้น
ใช
ใช่ค่ะ เริ่ม่จากแม่ยายเลยดีไหมคะ
เริ่มเลยหนูรอนะคะ
<laughs>
ว้ายไม่ไหวดีกว่า
แท็กมานะคะแม่
อื
ยังไงสิ
ม ค่ะ
โอ้ย
ท่าเต้นมันจะเป็นประมาณไหน
มันก็ถ้าอย่างเพลงของหนูชื่อผมเสียทรงใช่ไหมคะมันจะ
อืม
อะไรค่อนข้างจะอะไรอย่างงี้
เอ้ยเราจะมาเวเท่เหรอเวียนดา
เออ
โอ้ย
เวทีแบบผมสะบัด
มันก็แบบอย่าง
เออ
อ
งี้
แล้วลูก่สาวเราจะมาเวไหนคะ
า ก็ตรงข้ามใจค่ะ ถ้าเธออาจจะไม่อยู่ในสายตาแต่ว่าเธออยู่ในหัวใจ
เอ้ยร้านนอกเครื่องแบบ
เออ ก็อยู่ในหัวใจไปแล้ว
เออแล้วเพลงคู่มันจะเป็นแนวไหน
มันก็แบบว่ารักที่มันแปลว่ารักให้เธอหมดโดยไม่มีข้อแม้
ให้เธอหมดโดยไม่มีข้อแม้
ถึงเธอจะไม่ขอ
เออ
ก็ตามแต่
ฉันก็ให้เธอทั้ง
เออร้องมาเป็นเพลงไปเลย
หัวใจ คือปกติพวกเราไม่เคยร้องเพลงได้จบเพลงเลย
ย่า
เพราะเรากลัวเรื่องเรื่องลิขสิทธิ์
ใช่ค่ะ
แต่ว่าวันนี้คือเราร้องได้
ร้องได้ทั้งเพลง
โห
เรียกได้ว่ามันมีเพลงอย่างเงี้ยแปลว่าแบบพอคราวนี้แบบมีต้อง meeting มันก็จะแบบสนุกขึ้นกว่าเดิม
มันก็ต้องอย่างนั้นอยู่หรอเปล่าวัง
ใช่ค่ะแล้วเหมือนแฟนๆเราจะร้องกันได้หมดแล้วด้วย
ใช
แน่นอน่เพราะว่าแฟนๆอนันต์กมลเก่งอยู่แล้วเรื่องนี้เก่งอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่หนูว่าเขาแกะท่ามาแล้วตั้งแต่คอนเสิร์ต
ใช่ ศิลปินรู้ไม่รู้ไม่รู้แฟนคลับรู้
ใช่
คือจริงๆ บางครั้งตอนนั้นหนูแบบว่าไปงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ดีแฟนๆก็รวมตัวกันเต้นให้หนูดูแบบลูกโลกเต้นหนูก็แบบเอาเต้นได้ไงอะหนูยังเต้นไม่ได้เลย
คือแกะท่ามาแล้วเรียบร้อย
แกะมาจากไหนหรอจากพี่แดนเซอร์หรอ
เออ
ก็แฟนๆเซอร์ไพรส์เราแล้วก็เป็นความสุขในทุกๆวันนะคะเป็นแบบว่าสีสันกำลังใจ
ใช่ค่ะ จอยจอย
อ่า
เรียกได้ว่าตั้งแต่เราจบพี่วักมามีพี่วักมาเรื่อยๆเนอะมันก็ทำให้แบบชีวิตของเราสองคนเปลี่ยนไปมีแฟนคลับเพิ่มขึ้นมีคนที่รักเรามากขึ้นอ่ะขอบคุณหน่อยสิกับแฟน
ก็ขอบคุณเสมอนะคะ ทุกคนคือทั้งแรงบันดาลใจทั้งความสุขหนูแบบว่าพวกหนูคือตื่นมาทำงานเพื่อทุกคนอะแบบว่าทุกคนเป็นเป็นสิ่งที่ทำให้พวกหนูอยากตื่นขึ้นมาทำงานได้มาเจอทุกค่นรอยยิ้มของทุกคนมีค่าพวกหนูอยากให้ทุกคนรักษารอยยิ้มนี้ไว้นะ
ใช คือบอกได้เลยว่าอย่างหนูอะค่ะเป็นศิลปินคลั่งรักเลยก็คือเป็นแฟนคือแรงบันดาลใจที่ทำให้เราแบบว่า อยากที่จะพัฒนาตัวเอง อยากที่จะเป็นคนที่ดีขึ้น ก็อยากจะอยู่กับแฟนๆไปนานๆ แล้วก็รู้สึกภูมิใจมากค่ะ ที่แฟนๆรักและให้โอกาสพวกเราเสมอนะคะ ก็รักแฟนๆมากค่ะ
รักนะคะ
ๆนี่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ